ไปรถคันนี้เลยเอารถไปจอดต่อๆกันไปเลยค่ะ
รอก่อนนะฮะรอก่อน
เอารถไปจอดต่อๆกันไปเลยค่ะไปทางเข้าเลยนะคะอย่าให้ตำรวจเข้าไปในศูนย์ราชการค่ะใครมีรถอีกไปศูนย์ราชการค่ะ ใครมีรถอีก อาสาเอารถไปปิดศูนย์ราชการค่ะ อย่าให้ตำรวจเข้าไปยึดศูนย์ราชการคืนจากมวลมหาประชาชนค่ะ
มาเลยพี่
ใครมีรถอีกมวลชนรออยู่ใครมีรถอาสาจะพามวลชนไปสู่ราชการค่ะ
คันนี้ครบหรือยังครับคันนี้มีรถยัง อ้าวรอรถนะครับพี่น้องครับใครมีรถที่อยู่ราชดำเนิน ใครมีรถอาสานะครับขออาสาสมัครรถด้วยเพื่อไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ส่วนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านสามารถขับไปที่แจ้งวัฒนะได้โดยตรง เพื่อไปจอดขัดขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่ใช้อำนาจลุแก่อำนาจเพราะตกลงไว้แล้วตำรวจเคยบอกว่าหมายจับมีอายุความตั้งนานแล้วจะรีบบุกเข้าไปจับทำไม
ก่อน
เพราะฉะนั้นเรามีความชอบธรรมเต็มที่ช่วยกันนะครับตอนนี้ต้องการรถครับด่วนครับ
เราต้องการรถนะคะมวลชนรอมวลชนรอก่อน นี่เลยนั่งได้กี่คน นี่เลยนับไปเลย 15-20 คนกองนี้ไปเลยพาไปกับพิมพ์พัทราอย่าลืมแจกน้ำ
โอ
แจกน้ำด้วยเอาน้ำไปด้วยเราจะได้ไม่ไปรบกวนเขาของไม่มีน้ำ
้
เจ้าของรถคันนี้พี่ผู้หญิงขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคนที่ยังไม่นั่งรอก่อนรอก่อน
โอ้โห มีรถมาอีกหนึ่งคันครับ ข้างหน้าเนี่ย
ประกาศ มวลชนจะเพิ่งออกมานะเดี๋ยวมีรถก่อนแล้วจะเรียกให้ออกมานั่งก่อนนั่งก่อน
ใจเย็นๆ
มีรถใช่ไหม ไม่ใช่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละเรื่องกันเดี๋ยวก่อน มีรถใช่ไหมแล้วไปได้กี่คน เอาละรถคันนี้มาจากต่างจังหวัดจะพามวลชนไปสู่ราชการพร้อมน้ำด้วยแต่ขอคนนำทางเอาตายหาพนักงานแคทจะนำทางไปเองไว้เฮ้ยตบมือตบมือให้กับพนักงานแคท
<laughs> ไม่มีทางหลงเลย
ไม่มีทางหลงเลยไม่มีทางหลงเลยเขาบอกฉันมาจากต่างจังหวัดจ้า
แต่ทำไมใส่หมวกแคปอ่ะ
จ้าแคทจ้าแคทจ้า
<laughs> ปลอมตัวไม่เนียนเลยนะ
ฉันมาจากต่างจังหวัดค่ะ พี่เจ๊ปองเจ๊ปองฉันมาจากต่างจังหวัดฉันมีน้ำมาด้วยเอารถขึ้นได้แต่ฉันไปไม่ถูกจ้าพนักงานแคทวิ่งออกมา3
ครับ
คนไปกับหนูหนูไปถูกแน่
เอ้ามีประกาศข่าวดีขั้นนิดนึงครับพี่น้องครับ ตอนนี้
แม่กลองแม่กลอง รู้แล้วพอแล้วไปแล้วเดี๋ยวค่อยประชาสัมพันธ์วันหลังป้าปะโท
นะครับพี่น้องครับ มวลมิตรของเราคปท.ขณะนี้เข้าเทคโนพระนครได้แล้วนั่นหมายความว่ากำลังจะเข้าทำเนียบแล้วครับพี่น้องครับ
เอาฮ่าเฮฮา ชายชายอยู่ใหญ่ เอาฮ่าฮ่าให้
รองเท้าผ้าใบกับใจถึงนิติธรล้ำเหลือและคณะครับพี่น้องครับปรบมือดังๆหน่อย
เน่ เน่ ก็นี่ไงก็นี่ไง บอกแล้วไง ไอเราก็โดนคดีทำเนียบสนามบินสภานิติธรล้ำเหลือเป็นทนายเราและแต่นี้ไปนิติธรจะเข้าทำเนียบสภาแล้วใครจะเป็นทนายให้นิติธร ก็นี่ไง
เดี๋ยวประกาศหานักกฎหมาย
ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน มีประกาศ ตั้งใจฟังดีๆที่ช่อง3มวลชนเราไปเป็นหมื่นอะหลายพันอะ
ทยาทีพสุวรรณนำไป
ทยาทีพสุวรรณนำไป จนกระทั่งช่อง3ตัดสินใจที่จะถ่ายทอดสดเราเกี่ยวสัญญาณเราและปฏิเสธที่จะไม่ถ่ายทอดการแถลงของสอรสเราทราบกันดีแล้วใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเราประกาศว่า มวลชนเราขาดน้ำเพราะว่ารถน้ำตำรวจบล็อกรถน้ำเราทำกับข้าวส่งไม่ได้ มวลชนขาดน้ำขาดอาหารที่ช่อง
เป็นไงฮะ
3เมื่อกี้ประกาศ
ล่าสุด
ใครอยู่ใกล้วิก3พระราม4ขอน้ำและอาหารปรากฏมีคนเขาบอกว่าปองจ๋าพี่อยู่ใกล้ พี่จัดการส่งน้ำและอาหารให้คนเหล่านี้มีชื่อว่าวรายุทธมิลินทจินดา
โอ้โห เจ้าบ้านเลยอ่ะ
วรายุทธมิรินทจินดาพี่ไก่ขอให้พี่ไก่สวยอมตะสาว 2,000 ปี หนูขอให้พี่ไก่สวยเป็นอมตะและจอห์นนี่เอ็นโฟเน่จริยาเอ็มโฟเน่
โอ
ช่วยกัน้ส่งน้ำและอาหารให้มวลชนของเราเป็นหมื่นที่หน้าช่อง3ขอขอบคุณจอห์นนี่และจริยา